โอ้โห ฝั่งนี้ แล้วทุกคนดอกมันสวยนะครับ ดอกมันจะเล็กๆ มี5กลีบนะครับ เกสรสีเหลือง แต่ว่ามัน ถึงมันจะดอกเล็กแต่มันสวยครับ นะครับ ลูกมันนี่แบบโอ้โหมีเสน่ห์มาก เหมือนจะหวานเจี๊ยบเลยครับทุกคนแต่มันเปรี้ยวนะผมว่า มันน่าจะเปรี้ยวนะครับ มันมีเชอรี่อีกพันหนึ่งนะฮะแต่ว่าพันนี้นี่ลูกโต ไม่รู้ว่าพันอะไรนะครับ นะฮะมีดอกเต็มเลยทุกคน เนี่ยสวยมากนะครับ แล้วก็บางลูกเนี่ยก็จะถูกนก ไม่งั้นก็น่าจะเป็นพวกกระรอกกินนะครับ โอ้โหมุมนี้เยอะเลยดูสิ ดกมาก เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยมันถูกกินไปหน่อยนึงนะครับเป็นเสี้ยวๆ จริงๆที่บ้านผมมันมีต้นหนึ่งนะแต่มันมีเหมือนมีหนามด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเชอรี่พันธุ์อะไรนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันไม่มีหนามทุกคน นะครับ มันเป็นทรงพุ่มนะฮะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวลองด้วยความอยากรู้เหรอเราเด็ด ไปกินดูเนาะ นะครับ นะครับทุกคน ดอกมันสวยนะครับเห็นไหมดอกเล็กๆแล้วลูกมันก็นี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกมันเห็นไหม แล้วผมขโมยมา3ลูกนะฮะ เชอรี่นะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าใครเคยเห็นหรือเปล่านะครับ ผมก็เลย ตรงนี้มันเยอะนะผมก็เลยถ่ายรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้มันยังดิบๆอยู่เขียวๆนะครับส้มๆนี่ดอกมันเห็นปะ เอ้ยอันนี้ลูกมันยังไม่สุกนะครับ มันก็จะเป็นเหลืองๆเขียวๆเต็มเลยทุกคน เห็นไหม นะครับ เยอะมาก อันนี้จะเป็นบริเวณของร้าน 30 กุมภานะครับ ที่จังหวัด น่านครับ เขตอำเภอเชียงกลางนะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ แล้วก็ อาจจะมีส่วนของ ผักออร์แกนิกปลูกด้านหลัง แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่นะครับ มีสถานที่ที่ว่าถ่ายรูปสวยๆนะครับนะฮะ อันนี้เชอรี่นะครับ โอเค นี่คือต้นมันนะฮะ ต้นมันด้านหลังครับ บริเวณถ่ายรูปด้านหลังนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับ ว่ามันหวานไหมนะครับ อุ้ยตัวอะไร อันนี้น่าจะแก่แล้วทุกคน น่าจะกินได้ละนะครับ อันนี้เหมือนมันเสียหรือเปล่า เปรี้ยวๆหวานๆ เดี๋ยวเอาลูกใหม่ เอาลูกใหม่ลูกใหม่ นี้จะโอเคกว่านะครับ ชิมดูนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆครับ